โอ้มามาครับพี่น้องเอ้ยผมน้ำลายแตกเลยเนี่ย
นี่ครับ ปูดองครับผม
เอา ผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับผมมากับหนุ่มออบแดงกับตุ้มพี่อีกแล้วครับพี่น้องมือนี้มาอีพี่ซ่อนกุ้งกินกลางทงพี่น้องเลยนะครับผม นะครับซ่อนกุ้งกินกลางทงมากับอบตสวัสดีสิ สวัสดีครับสวัสดีครับอบตครับมาหน้านุ่มโปกคือเก่าเลยเนาะครับเนาะพี่น้อง มือนี้เป็ดกะหลายหลาย นะครับผมพูดแล้วครับเพื่อนซ่อนกุ้งอยู่พุ่น นะครับผมบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา หากินน้ำบานนะครับ เอามาลุ้นกันพี่น้องหมานบ่หมาน
มาก็มา
เออ นะครับผมมาลุ้นกันครับผมมาลุ้นกัน ครับ บาทแรกวะครับนี่
บาทแรกบาทแรกครับ
มี
บาทแรกเครื่องปลามัดได้บาทนี่
เครื่องปลาพอดี
เครื่องปลาทั้งกุ้งแล้วครับ
เอาตอนยังลงไปเอา ทั้ง ครับบาทเลย ซ่อนกุ้งครับพี่น้องซ่อนกุ้ง นะครับผมซ่อนกุ้งซ่อนกุ้งมากินอยู่ทงอยู่ทาบรรยากาศเอาอบตมันก็นะ เป็นยังไงผลงาน
บาทแรกบาทแรก
โอ้ได้ก้อยครับได้ก้อยอยู่ได้ก้อยบาทแรกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับเดี๋ยวสอนมุงบาทสองพี่น้องนี่ มุงสอนกับมุงสอนจำเป็นครับ นี่ครับ มุงสอนจำเป็นครับเอาล้านเขามาเฮ็ดนะครับผมวิถีแบบบ้านๆนะครับ อยู่กินน้ำบ้านเฮ็ดแบบบ้านๆครับพี่น้อง ทึ่งมวลทึ่งแซ่บ ตำบักหุ่งกุ้งเต้นดังผู้แม่เป็นกระสานตำบักหุ่งอยู่พุ่นละครับ เดี๋ยวมามึงกันครับ เอาลงตำโปะ เอาลงตำกุ้งมันอยู่ตำหมูดิอยู่ขี้ดินพุ่นนะ
ผมก็ว่ามันต้องใส่ไม้คำนี้มา
เอาลงตำ ครับผมบาทนี่
ปลาเขา
ถึงปลาตำบาทนี่พี่น้องเลย ครับผม
โอ้น้ำ
เอาจ่อๆครับเอาง่ายๆจ่อๆเลยอยู่กินอยู่ทงอยู่ทา คุณนะพี่น้องถึงปลาแลนออกแมงแมงเลย โอ้ ครับผมมาลุ้นเหมือนกันอีก โอ้
ปลาอย่าง
ลูกปลาด้วยครับมัน
ปลานิ่นก่อนไหม
ลูกปลานิ่นนี่นั่นลูกปลานิ่นลูกปลาตะเพียนนี่นั่น ปล่อยปล่อย แม่นครับลูกปลาลูกปลาหน่อยเต็มเลย ปีนปีนปีน
พุ่นพุ่นพุ่น
ครับ
มาตกข้างพุ่นนะ
นี่ครับ พอเราพาหาอยู่หากินอยู่ทงอยู่ทายพี่น้องเอ้ยครับ เมืองกรุงศรีวิไลก็บ่มีจังซี่ดอกครับ นะครับผม การหาอยู่หากินแบบบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ มื้อนี้ ตำบักหุ่ง ร้อยกุ้งว่าซั่นว่า ตำหุ่งกุ้งเต้นพี่น้อง ทีเด็ด เอาลงตำปูเอาตีนเทียเลย
ผมก็ว่า
มันอยู่ตีนอยู่น้ำลึกๆพุ่นนี่กุ้ง
มันห่อนเนาะเชิง
ครับ โอ้ถึงป่าโลดพี่น้องเลยพุ่นนะ ครับ จัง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 
เหี้ยเขาคุณบ่ พ่อจำผิดวะ
ของแท้ครับพี่น้อง บรรยากาศ ขี่เป็ด เพิ่นว่าสิลาบได้สงกรานต์เมื่อผู้ใดมาซื้อก็แพงนะครับ
อะไรมาขายครับ
นะครับ โลละ500ก็บ่ขายไปสั่นว่า
ให้หมูกินอย่างเดียว
ไว้แต่ให้พ่อแม่พี่น้องกิน ย่ำพักผ่อนสงกรานต์นะครับผม จากน้อยก็สิฮอดแล้ว นะครับผมนี่ก็เดือนมีนาเมษานี่ก็ฮอดแล้ว นะครับ แบบมุงซอนประยุกต์เอาเองครับพี่น้อง กินง่ายๆ อู้หูนะมองให้ป่าไปนี่หูนะ
ปลายังตั้งใจเลยตั้งใจแล้วพวก
ป่าตำนี่มุงซอนก็พ้องกันพี่น้อง เอาไปมันไกลๆพี่น้อง เอาบาน ตั้งนะครับมุงซอนประยุกต์
ปลานิ่นปลา
ครับลูกปลานิ่นปลาตะเพียนน่ะหลาย ถ้ามีลูกปลาทิ้งไว้ด้วยว่าปล่อยหลวด นะครับ
เออได้อยู่กุ้ง
แต่อยู่ว่าสันว่าพี่น้อง
นี่ละเขากินกันนะ ดังจำเป็น ดังจำเป็น
มุงซอนจำเป็นพี่น้องมุงซอนประยุกต์เอาเอง นะครับ พอได้แล้วง่ายนะครับ
เอา
แล้วสวยมันได้บ่ผิด
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
อู้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง
เขาจำไปเดียวเพื่ออะไร
ครับผม
เดี๋ยวเรามุ่งเขาโจรหน่อยพ่อพอ เขาจูบอยู่
ก้อยได้ก้อยครับพี่น้อง
ก้อยลูกก้อยกัน
ใส่เอาปะตัว รอบสอง โกนเปื่อยกันไปแน่พี่น้องอู้แต่ว่ารอบนี้กุ้งหลายอ่ะ กุ้งหลายครับกุ้งหลายกุ้งสดๆครับพี่น้องใสๆเลย นะครับผม
ตัวนี้ใส
ส่วนสามเทือพี่น้องนี่สามเทือ
สองเที่ยสองเที่ย
สองสองเทือบ่สองเทือเทือหันบ่เอาเราบ่นับ
เสียวหันมานับลูกปลา
มีแต่ลูกปลานะครับพาเพิ่นปล่อย เอาไปอีกรอบเทียหนึงมาสั่นเพิ่นว่าครับพี่น้อง
เที่ยนึงออก
เทียนี่ขึ้นเลยมาสั่นว่า นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับติดตามพี่น้อง
ลูกกุ้งไปลูก
เอาบาดนี้พี่น้องเอาบาทสุดท้ายว่าซั่นว่า โอ้ยเดี๋ยวผม ถือใจตะเป็ดนี่แล้วเว้ยมันสิกดไลค์ตะเป็ดนี่แหละครับนี่ สงกรานต์พอกันเพิ่นว่า แนวมักครับผมพี่น้องลาบเป็ดทุกอาทิตย์ก็ได้
ร้อน
ครับ แล้วครับ ครับ เดี๋ยวไปมึงใกล้ๆพี่น้องไปมึงใกล้ๆครับผม เอาครับพี่น้องบาทนี้มึงใกล้ๆครับพี่น้อง บาทสุดท้ายเพิ่นมา เอา ไปมึงกระจอกกันเลยพี่น้อง อบตเป็นไงผ่านบ่
ผ่านครับผ่าน
โอ้พักตัวมาปล่อยอีกนุ่มปะ
ยังครับพักตัวไป
จะอีกรถน้ำหนึ่งพอดีเลย
อาจจะได้เลี้ยงกบสินะ ถ้าหัวสีเลี้ยงกบตัว
มันเป็นตะลูกปลาที่ป่ะ
ครับลูกปลานิ่นตึกกุ้งอ่ะกุ้งลาย
เรียกกุ้งแล้วเอาลูกปลาปล่อยไปเลย
มาเหมือนกันพี่น้อง
มาพี่มาพี่แม่สิเรียก
ครับบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่าพี่น้องเอ้ย กลางทุ่งกทมครับ
เยอะแล้ว
จากกทมมาสู่บ้านแพง
กทมมาสู่บ้านแพงครับพี่น้อง กินสดๆกันอยู่ข้างสาเลย
ตำหุ้งปานเลย
เอา พอแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ กุ้งเต้นตำบักรุงครับพี่น้องครับผมนี่ไม่เห็นหยังครับมื้อนี้ไม่เห็นหยัง
ตัวบักละ
ครับพี่น้อง
นี่มันยาตีนเต้ออกยาสิเรียกกุ้งไปกินกับตำบักกุ้ง
ครับผม
นั่น มันก็บ่ได้ตัวใหญ่คือจังกุ้งเฮาอ่อนใส่อันนั่นแหละใส่อันใส่สิ่งมันยังได้กุ้งตัวใหญ่
อันนี้กุ้งตัวใหญ่เนาะ
อันนี้มันกุ้ง
อันนี้กุ้งซ้อนกัน
กุ้งน้อย
อันนี้ผมสอน
ปนกันไปครับพี่น้อง
ต้นปลามัด
โอ้ยหมกหมอนะแม่เนาะประมาณเนาะ
ไอ้แซ่บเด้อล่ะลูกหมกหม้อ
ที่เด็ดเลย
แซ่บเด้อเรียกกันได้เปล่า
ออกเทียบเป็นบ่มกอ่ะ
อันนี้ผมเฮ็ดบ่เป็นแต่พิซซ่าครับ
โอ้ยจัดการขนาด
อีหลีบ่เรื่องเรื่องกินนี่
บ่เคยว่านั่นบ่เคยเฮ็ดพิซซ่า
ครับผม นะครับผมเดี๋ยวว่ามึงครับพี่น้องเดี๋ยวให้แม่เราเรียกข้าวก่อนนะครับเนาะ
เดี๋ยวเอาของ
ครับผม
ที่บ้านเรา
ครับบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาพี่น้องนะครับผมโอ้ยครับอันนี้คือน้ำบาดาลครับน้ำบาดาลเพิ่นเจาะ
ลงไปไป
น้ำบาดาลปล่อยลงสายพี่น้อง นะครับผมอันนี้ยังใส่ไฟฟ้าอยู่คนยังเตือนล้ออันโซลาร์เซลล์พี่น้อง โอ้ยเฮ็ดเกษตรนะครับพี่น้องแบบพอเพียงครับ บรรยากาศเย็นดีครับมื้อนี้ ตำหุ่งกุ้งเต้นครับอยู่ทงอยู่ทานะครับผม บรรยากาศ ม่วนๆนำกันพี่น้อง นะครับผม นี่คือของเป็ดเพิ่นนะครับเดี๋ยวมาเมืองการตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยกุ้งเต้นครับผม โอ้ยผมสวรรค์ตะเป็ดเด้อพี่น้อง ครับผมมื้อนี้มาพอกับเชฟครับผมเอานั่งสบายครับ นะครับตำบักหุ่งกุ้งเต้นเฮาพี่น้องมื้อนี้โอ้ เอาแบบบ้านๆนะครับ
บ้านๆครับใส่เบิร์ดเด้อบักเคียนี่บ่จงนี่
เออใส่บ่จงเลย
บุ้มเลยครับ
ครับพี่น้องตำบักหุ่งกุ้งเต้นครับมื้อนี้โอ้ยยิงกุ้งพี่น้อง ดินดาวๆเลยแบบสดๆนะครับผม เอามากับเชฟโปะมื้อนี้นะครับผม น้ำลายครับ น้ำลายมื้อนี้
พระเยซูครับ พระเยซู ตอนนี้เป็น โอ้ พระเยซูขวดไง บ่ใส่หลายครับ ใส่หน่อย
มีเบา เบา เบาได้เบา
ครับ ใส่หลาย
บ่แซ่บสิไปใส่พี่น้องเลย
อันนี้พอใส่หลายแล้วครับ ใส่หน่อย
ผมว่าแม่นอันรสดำนึง
อันนี้ใส่หน่อยครับ
เอา
อันนี้
แล้วแต่เชฟครับ แล้วแต่เชฟ
น้ำตาลครับ น้ำตาล
แล้วแต่เชฟครับ แล้วแต่เชฟ
หยอดปั๊บหน่อยหนึ่ง อันนี้
นะครับผม เอาแล้วแต่เชฟที่จัดการเลยครับพี่น้อง
ครับ ใส่เบิดเลย ปูดองแม่ ปูดองจัดมาให้ผมดู
นี่ตั้งต้นมานั่นดิ
โอ้ติ
หอดปูดองพี่น้องเอ้ย บาดนี้
อยู่นี่มีเบิดครับ บ่มีแต่พระฤาษี
นี่พระทุลี พระฤาษีออกธุดงค์
ครับ ออกธุดงค์ครับ อยู่นี่มีเบิด บ่มีแต่พระฤาษีครับ
พี่น้อง มาหาอยู่หากินอยู่ทงอยู่ท่า
หายากครับ
อันนี้ก็แม่นหมกหม้อ
หมกหม้อปลามัด
ปลามัดครับพี่น้อง
หาดูครับ ปูดองครับ ปูดองสมัยนี้
นี่นะครับผม
แซ่บเด้ แซ่บ
เอาในชิมมือให้เดียวกันนะ
จับหางว่า
แซ่บ
ครับ ปูดองครับ ปูดอง ปูดองครับ ปูดอง
เอา จักสิอันใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้เมนูอะไรหยัง
ปูดองครับ ปูดองอีสาน ปูดองเลี้ยง
โอ้ อัน ก้นเองมื้อนี้
แต่อยู่ซาครับ
ก้นเอง ก้นเอง
โอ้ย ปูบอดปอดมันแม่พี่น้อง
มันบ่ครับ
ปอดมันปูพี่น้อง มึงนี่ โอ้ มา มาครับพี่น้อง เออ ผมน้ำลายแตกเลยเนี่ย
นี่ครับ ปูดองครับผม
เอา
เอาเบิด เอาสามตัว
เอาละ เอาละ ใส่เบิดหลาย
เอา
ใส่ในน้ำเลย
นี่ครับ
นี่ จั่ว จั่วเลยพี่น้อง
ตำครับ ตำนั่นแหละแก
ไม่ใช่แหลกโพด ไม่แซ่บ โอ้ย เอา หุงลง เร็วแนวน้ำลายแตก
นั่น
โอ้ แต่พี่น้องผมก็น้ำลายแตกครับ เอา เชฟโปะ เชฟโปะ
อีสานเนาะ อีสานตัวจริง
เอาหยุมใส่นะ หยุมใส่นะ
โอ้ ลงเบิดเลยเดี๋ยวว่าได
แม่งดำหล่นครกพี่น้องเลย ตำได้บ่เนาะบาดนี่ เอา
ครับผม
ตำบักหุ่งกุ้งเต้นพี่น้อง แม่ง
ครับผม
เอา
ขอ
บรรยากาศอยู่
ตัวนี้ใส่หน่อยหนึ่งครับ มันสินัวไปหนา
เออ เอาแล้วแต่เชฟครับ แล้วแต่เชฟ
ครับ วันนี้ขอ
เอาหุ้งกุ้ง
น้ำเปล่านะครับ
เอา สูตรไปสูตรมันล่ะครับ
แม่ตักน้ำเปล่าไว้ผมด้วย เอาตรงๆครับ ใส่ไปทั้งเปียก
นี่ใส่ไปหอดเปียก
ครับผม
มันจะตำได้บ่ล่ะ บัดนี้มันล้นครกแท้เชฟ
ใส่ไปครับ ความสม
มันเค็มเด้
ยังบ่ทันปานใดครับ เจ้าตัวนี้เข้าไปอยู่
กุ้งเต้นนะครับ
มันยังสิสุดยอด
เอ้ย อบต. ซาวขึ้นมากันนะ โอ้ ตัวใสๆ เลยพี่น้อง อบต. ซิมมือดู แซ่บบ่
ครับ
อบต. วันซิมกันนะ แซ่บบ่
กุ้งนะ
อย่าไปเศร้าแม่ มันสิตายดิ เอาละพี่น้อง นัวแล้ว โอ้ พี่น้อง นัวแล้ว แม่ง เอา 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 ฟังเสียงครกโลด โอ้วะ โอ้ โอ้ แต่ถือกิน โอ้ แต่แซ่บอีหลีอะเชฟ
ครับ ปูดองครับ
แม่งแต่กินไหม
กินมะนาวเนาะครับ มะนาวนำ เปียกมะนาวมันสิทำให้ความหอมของบักหุ่ง
ครับ เคล็ดลับมันบ่ครับนี่
ครับ
เอา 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 เอา
คันเฮาบ่ใส่เปียกมะนาวมันสิบ่หอม
เอา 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 บาดนี้ละ ว่ากันไป ตึง โว้ย บุญน้อง เอาละ เอาละ อีปูมันสิเละ อีปูมันสิเละ อีปูมันสิเละ
โอ้ย
ซิม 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 อบต. ไปซิมดู
อบต. ไปซิมดู อบต.
อบต. วันซิมดูนะ
เอาว่าแซ่บก็ว่าแซ่บเลยเด้อ
เอา
บ่แซ่บ
อ๋อ บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ
เป็นไง อบต.
บ่แซ่บเลย
เป็นไง
ผ่าน
ผ่าน เอาครับ อบต. ว่าผ่านถือว่าแซ่บพี่น้อง
ครับ โอเคครับ บ่ได้ซิมเลย เชฟบ่ได้ซิมเลย
ของแท้ ของแท้ครับ เอา มา มา มา
โอ้ ตาว่าเอาจาน
พี่น้อง
ตาว่า
ไม่เอารุ่นนี้เลยบาดนี้ ความโคกพี่น้อง
นี่นะครับ มันสุดยอด ปูดองครับ ปูดอง
ที่เด็ด รุ่นความโคกพี่น้อง นี่แหละ สูตรเล็บหลุดครับ ดูดจนเล็บหลุด
เอาเนี่ยไปแว่งแม่เราไปล้าง
พี่น้อง แม่งครับพี่น้อง บัดนี้ อบต. วันสิมากินตำบักหุ่งกุ้งเต้นครับผม เอา ลองกันนะ อบต.
เออ
เป็นไง
แซ่บบ่
เอา
มันจังได้ปลามัดแต่ว่า
เอา เอา
ตอนเรา
เดี๋ยวหอดีปู
เป็นไงครับ ผ่านบ่ครับ
เอา
เป็นไง กดไลค์นะ กดไลค์นะ
มันอยู่กับพ่อ
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
มาละ อยู่พ่อไม่ต้องเกรงใจ กินเลย
ก่อน
เอาใช่ พ่อนี้ อยู่พ่อไม่ต้องเกรงใจ
พ่อนี้
พ่อโป๊ะ
ของแท้ครับ ของแท้ครับ
โอ้ย อายตัว
อายก็ได้
โอ้ แซ่บ แซ่บ
เอา แซ่บ เอา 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 บาดนี้พี่น้อง มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผม เอา อบต. ซาวกุ้งใส่
ซาวจักบาทดูใส่
หลบไปหลบมันเลย เอาซะมันละ
โอ้
ไต่ดาวๆ อยู่
ครับ
เอาลงจานเลย
ลงจานก็ได้ลูก
ลงจาน ลงจาน
ตักได้ไปใกล้นี่
ได้ตำบักหุ่งเลย
เออ ลงเลย ลงเลยครับ ลงเลย
นี่แหละครับ มาเดี๋ยวมาเต้นบาดนี่
บ่มีไฟมัน บ่มีไฟมัน
โด่งเด้งโด่งเด้ง
เต้นครับพี่น้อง
ใบหนึ่งไปใส่บาด
เอา เอา เอา
บ่ได้ ว่าก็มีบาดนี่
มา มาครับพี่น้อง
มาเด้อครับ
มาแล้วสวยกันครับผมมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ มาแล้วสวยนำกันกับหนุ่มออฟแดงกับพี่ครับพี่น้องนะครับผม กินข้าวอยู่ท่งอยู่ท่า บรรยากาศ สุดยอดครับพี่น้องนะครับผม มาแล้วแล้วนำกัน มื้อนี้มาเยี่ยมมายามอัน
น้องไส้
อันลูกชายหล่าของแม่ครับมื้อนี้ ฟาร์มลูกชายหล่า ลูกชายหล่าฟาร์มครับมื้อนี้นะครับผม อนาคตสิเป็นฟาร์มงัวนะครับ นะครับผม เอาครับผม บ่มีหยังหลาย สวัสดีครับ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
โอ้ย ไปฮอดไกลเด้อบัดนี้
สุดยอด
ใส่ไปขายเลยเนาะ
ไอ้ว่าเจ้าคือว่าคุยของ
พ่อกำลังคุย
โอ้ พี่น้อง ตำบักหุ่ง มื้อนี้มาครับ ตำบักหุ่งกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยนะครับ
คุยครับ คุย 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 มาเนี่ย
โอ้ย บอก กำใส่ ยังหลายดอกพี่น้อง
กำใส่จักหน่อย มันหน่อย
ว่าแล้วมันสิเด่นได้ตา
โอ้ย บ่เด่นดอก กินโลด
โอ้ย ลงเด้งลงเด้งพี่น้อง
ครับ นั่นละ นั่นละ
คำของอยู่ตุ้ย
คำของอย่างเงี้ยคุยเลยครับอันนี้ กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้นครับ ตำหุ่งครับ
นี่จะว่าล้นปาก แซ่บแล้วครับมาสิ
ใส่ไปเลย
ของเรา ของเรา
ว่ากิน